บุญหลายเยี่ยมยามถามข่าว
ได้ครับนะขอบคุณครับ ดีเจรุ่งโรจน์ครับสุดยอดครับขอบคุณครับคุณบุญส่งธรรมวงศรีครับไก่ย่างบ้าน
ฟังเสียง
น้องบุญมากครับโอ้ครับอะไรกัน
ท่านประธานครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ107.50 อำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษพี่น้อง นะครับอยู่กันกับทีมงานบุญมาเรดิโอนะครับ ออกพื้นที่ครับ ส่งผลิตภัณฑ์ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาเฮาครับ อยู่กับช่องบุญหลายสายยาวนะครับขอบคุณที่ผ่านเข้ามาติดตามเด้อพี่น้องขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ คลิปนี้ขอจัก10ไลค์ละกันเนาะนะขอจัก10ไลค์เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงครับมื้อนี้ให้การสนับสนุนโดย BI Star ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา BI Star ทันที มีปัญหาสุขภาพดวงตากะใส่ BI Star พี่น้องครับ1กล่อง30แคปซูลครับราคา สบายๆ 1,350 บาทนะครับ หรือจะเป็นทางด้านของน้ำสาหร่ายแดง Triple D Premium กล่องสี ทอง นะทองฟ้าน้ำเงินนี่แหละนะครับ Triple D Premium Gold นะฮะโฉมนี่โฉมใหม่ นะครับ 2566 เปิดโตมานะครับพี่น้องให้การอุปการะคุณกัน นะขอบคุณเสียงจากท่านประธานครับ เริ่มต้น คลิปนี้ให้นะครับขอบคุณทีมงานบุญมาเรดิโอพี่น้องดาวน์โหลดไว้นะครับ ดาวน์โหลดลงมือถือหรือว่า ทางด้านของ แอปพลิเคชันครับบุญมาออนไลน์นะครับ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์กันได้ทั่วประเทศ 0894223471 ครับ มาหาคุณแม่คุณพ่อคุณตาคุณยายครับทางบ้านผือกันทรลักษ์ ไป เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นก่อนนะครับมาฮอดจอดถึงครับบ้านคุณพ่อสอน อ้าง
หลานจากโรงเรียนให้เขาให้หลานเขาโทรมาว่า
กันทรลักษ์ แม่นเอาเบอร์โทรหลานโทร
จ้า
วันนี้ผมก็โทรไปหาหลานกับเพิ่นก็บ่ได้รับแล้วเนาะเพิ่นอยู่โรงเรียนเนาะ
มานั่งนี่ค่ะ
บ่เป็นหยังครับ <laughs> เพิ่นเอาอันสาหร่ายแดงเนาะแม่
อะไรอีก
กับ BI Star
ยาอะไร นี่ยายนะ
ผู้ใดเป็นผู้กิน
นี่
เป็นจั่งใด
ยายปวดหัวเข่า
โอ้ปวดหัวเข่า
จ้ะ แล้วก็เจ็บ เจ็บ เจ็บแล้วปวดปวดก็ออกหอนโอ้ยว่า
ครับ ออกฮ้อนอายุเท่าไรแล้วแม่นี่
80เข้า 80
80 แล้วแต่โอ้มันออกฮ้อน
ตาก็ 84
บ่
นี่นั่งนี่ค่ะ
คุณตาไป
ไปทำใส่ฟัน
ไปทำฟันที่โรงพยาบาล
ไม่ไปบึงลูค่ะ
โอ้ครับเบิ่งมาลู
ไปนานแล้วเดี๋ยวก็มา
ไปนานแล้วเดี๋ยวก็มาเป็นเฮ็ดอัน ไม้ปิ้งไก่บ่แม่นี่
จ้า
โอ้ ทำไม้ปิ้งไก่นะส่ง เดี๋ยวขออนุญาตหยิบผลิตภัณฑ์สินค้าให้คุณแม่ก่อนนะครับ
บุญหลายเยี่ยมยามถามข่าว
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่นะครับคุณแม่ชื่อว่าจังไดก่อนครับ
บุญรักศิลาคำ
คุณแม่บุญรักษ์ศิลาคำเนาะอยู่บ้านหยังนี่แม่
จ้ะ บ้านผือไหมค่ะ
บ้านผือใหม่
จ้ะ
ตำบล
ตำบลเมือง
เมืองกันทรลักษ์นะครับ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับมื้อนี้คุณแม่สั่ง ผลิตภัณฑ์น้ำสาหร่ายแดงกับ BI Star นะครับมาดูแลเบิ่งแยงสุขภาพนะครับได้กินไปแล้วชุดหนึ่งบ่แม่
นี่กินกระปุกนี่ล่ะ
ครับผมอ๋อครับผมเป็นจะไดแน่ครับสุขภาพดวงตา
กิน ก็ อันคือว่าดีขึ้นนะคะ
ครับใครแน่เนาะ
จ้ะ
แต่กี้เป็นจะไดมันแนมบ่เห็นบ่แม่
อันนี้ก็ นี่อันนี้ก็คือว่า
อ๋อขออนุญาตครับ
ไม่ค่อยเจ็บค่อยปวด
อ๋อเกี่ยวกับหน้าแข้งคอเนาะ
เขาว่าอะไรนะ น้ำไข้คอนะมันไม่มีบ่ไป
ครับอายุหลายขึ้นแล้วคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
80ค่ะ
80แล้ว80ปีนะครับ
เข้า80
ก็ดูแลสุขภาพเนาะ
จ้ะ
ครับกินควบคู่กันนะครับ BI Star น้ำสาหร่ายแดงของบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ ติดตามรับชมทางช่องบุญมาทีวีพี่น้องสั่งซื้อได้ทั่วประเทศส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนจังซี่ล่ะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
กำลังเฮ็ดหยังนี่คุณแม่
นี่กำลังเก็บเขา
เก็บข้าว
เก็บกากเขา
อ๋อครับ เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่
จ้ะ
คุณตาบ่อยู่มื้อนี้
ตามอยู่ไปใส่ฟันไปทำฟัน
ไปทำฟันเนาะครับปกติมาส่งให้คุณตานะครับคุณยายก็อยู่นำกันอยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆครับดูแลสุขภาพครับอยู่ดีมีแห้งคุณแม่สวัสดีคร
จ้ะ ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
บุญหลายเยี่ยมยามถามข่าว
มันเป็นจังไดกับแม่เวลา
มือมันสั่น
อ๋อเวลากินข้าว
ไม่ว่าทำอะไรมันก็สั่น
อ๋อครับ อ๋อดีแล้วกินป้องกันไว้แม่
นี่ค่ะ
กินน้ำสาหร่ายแดงด้วยกิน BI Star ด้วย
อยู่ๆก็ อ ยู่ๆก็เมื่อย
แม่น
ตกใจได้ง่ายนะเมื่อยสั่น
มันเมื่อยเนาะ จ้ะ เฮ็ดหลายอย่างผู้ใดเป็นคนพานี่ใหม่
ตา
บ่
จ้ะ
นี่พาเขาเอิ้นว่า
จ้ะ ไม่เสียบปลาดุก
ไม้
ไม่เสียบปลานิ่มตัวนี้จ้ะ
เสียบปลานิลเนาะ
จ้ะเสียบปลานิ่ม
นี่ครับเต็มเลยครับคุณตาเราคงจะ เฮ็ด
ถ้า
พาอยู่ตลอด
เราอยู่เราพามักแล้ว
อ๋อ คันเราอยู่นี่เราก็เหลาพาอยู่นี่ครับนี่ฮะ
เรา
นี่ให้เบิ่งครับไม้ เสียบปลานิลเสียบลูกชิ้นเสียบอ๋อ เสียบอันไก่ก็ได้ แต่ว่านี่เป็นเสียบปลา
ไม่ปิ้งไก่เนี่ยไม้เสียบปลาถูกปลานิ่น
เสียบปลา นะครับ
แล้วก็ไม้ หน่อยปิ้งไก่หน่อยก็มี
ครับ คุณตาคุณยายเราใจบุญครับ เราเพิ่ง อันเฮ็ด
โน่น
เป็นเจ้าภาพ
ไปดูรูปยาย
นี่ดูรูปดูรูป ดูรูปนะฮะ นี่เฮ็ด บุญ
กองกฐินใหญ่
กฐินกองกฐินใหญ่3 ปีแล้ว
จ้ะ ครบแล้ว3 ปีแล้ว
อ๋อครบ3 ปีแล้วนะครับ นี่รูปคุณตาคุณยาย นะครับ อ้าวสร้างบุญสร้างกุศลคุณพ่อสอนคุณแม่ทองรัก
จ้ะ
ศิลาคำนะเป็นเจ้าภาพใหญ่ครบ3 ปีปีหน้าผู้ใดเป็น
อัน
เพิ่นรับไว้
ไม่รู้แต่ยาย
เนาะ แต่เราก็ไป
แต่ปีที่ผ่านมายายมาได้ทำได้บอกว่าครบแล้ว
ร่วม อ๋อ ครบแล้วเนาะ
จ้ะไปช่วยเขา
ใช่ครับ
ช่วยเขาธรรมดา
นี่ตัวครับ
นี่ก็เรียกตั๊กแตน
โอ้นี่เลี้ยงตั๊กแตนข้างบ้านคือจังเคยถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง โอ้นี่จักสัปดาห์แล้วแม่คือตัวใหญ่ล่ะ
อัน มัน เกาะ
จักมือล่ะ
มันเกาะกัน
โอ้
ค่อยเกาะ
นี่
แต่พังพุ่นออกไข่แล้ว
โลจักบาทนี่พ่อ
เห็นบอกถ้าเอาหญ้ามาใส่
แม่โลจักบาท
เอาไว้เพื่อแจกจ่ายลูกหลานกินเองนะเพราะว่าอันนี้มันไม่มียามีอะไรมีแต่
เอาไว้แจกจ่าย ให้ลูกหลาน
ธรรมดาธรรมดา
ให้กินหญ้า
ไอ้กินหญ้ากินใบตอง
แล้วก็อันนี้แม่นบ่
ขี้มัน
ขี้บ่นี่
จ้ะ
โอ้กินแล้วก็ขี้ออก
ขี้ออก
อ๋อขี้ออก
ก็ว่าแต่เช้านะขี้มัน
ครับเฮาก็
โน่นตรงนั้นเขาออกไข่แล้วทางฝุ่น
เก็บออก ทั้งพุ่นบ่ไปเบิ่งคุณยาย
ไป
ขออนุญาตขออนุญาต
ออกไข่แล้ว
โอ้นี่หญ้านี่เตรียมมานี่
เตรียมมาให้ตั๊กแตน
ให้ตั๊กแตนด้วย
จ้ะ
บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายวะ
ก็
บ่
มันยาก
โอ้ขออนุญาตไปชมไปชมเดี๋ยวคุณยายพาไปชมพี่น้อง
ขี้เกียจแล้วเมื่อยแล้ว
นะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวมาส่งผลิตภัณฑ์
นี่ก็ถ่ายรูปดูหญ้า ถ่ายรูปเอาหญ้านี่เขากำลังเอาหญ้า
โอ้ นี่ตัดปลายหญ้ามาอย่างงามเลย พร้อมกับต้นอ้อย
ยายไปบวชที่โน่นนะที่บ้านหลัง
อันนี้ก็ อีกไซส์หนึ่ง โอ้นี่อันนี้ใหญ่แล้ว
นี่เขาออกไข่แล้วนี่
ออกไข่แล้ว
เออเอา ดินทรายให้มันออกไข่
อ๋อในกล่องนะขี้ดินทราย นะครับนี่พี่น้องเห็นบ่ครับซูมให้เบิ่ง เนี่ยฮะในกล่องนี่ครับ เอาไว้สำหรับให้ออกไข่เนาะ
ค่ะ
ครับคุณยายโอ้
อันนี้ที่ละอาหารปลอดภัยไม่มีสารพิษ
นะครับ ปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง
เลี้ยงเอง
<laughs> เลี้ยงเองกินเอง
ไม่ก็ไปซื้อเขาตัดมากองไว้
ครับอ๋อไม้ไผ่นี่ที่สีเหลาเนาะ
โน่ โน่
โอ้คุณยายคุณตาเราซื้อมาไว้หลายอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเดินทางไปเยี่ยมยามทางอื่นทางไกลต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยช่องบุญหลายสายยาวครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ในเครือของ บ่าวบุญมาพันดวงนะครับมื้อนี้มาส่งให้ พี่น้องอยากได้อยากดื่มอยากใช้อยากสอย 422 3471 ติดต่อสอบถามได้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ